มันคือการจัดรายการสดที่ผมไม่ได้จัดมานานมากๆแล้วอะคือเคยจัดครั้งสุดท้ายเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วก็คือทำรายการ Five Live ตอนนี้ก็คือได้มาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งแต่ยังไม่บอกหรอกว่ามาไลฟ์ทำอะไรเดี๋ยวคนรู้อ่ะ เพราะว่าวันนี้ ผมจะมาบอกทุกคนถึงความพิเศษ วันนี้ครับผม อืม อืม วันนี้ทั้งวันรอมากินตอนนี้ครับ
มากขึ้นต้องใส่อันนี้ด้วย นี่แน่
อะไรอ่ะ
หมวกหมวกอย่าลืมเช็ดมือนะจ๊ะลูก
อ๋ออ๋อโอเคผม
ก่อนทานทุกครั้งต้องทำอะไรคะ
อุ้ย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  กลับมาก่อนกลับมาก่อน
ลูกใจเย็นๆนะ
ขอโทษครับ ไม่ผมจะโชว์ให้ดูไงเหมือนจะ นี่โอ้ยอะไรมันก็ติดขัดไปหมดเลย นี่มือใหม่มือใหม่ครับขอโทษครับ หนึ่งสองสาม อืม กรอบจูซี่เค็มกำลังดีหอมไก่ อืม กรอบจูซี่เค็มกำลังดีหอมไก่อืม อ่ามันเป็นส่วนที่ผมชอบมากกว่า โอเค